Peggy 12.
ゴムゴムの雷。
ダムドパンク。ほら、アイスエイジ。
ヘマはない。成功か死かだ。革命の炎が燃え上がるのなら、引かねえよ。試験大手飛車。ワンピース bountyrush。
เอาละผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ChinLi RedCard นะผมก็มาอยู่กันอีกครั้งหนึ่งนะผมกับเกม One Piece Bounty Rush นะผมก็เปิดตัวมาแล้วนะผมตัวละคร EX ตัวใหม่ล่าสุดนะผมตัวละครซาโบนั่นเองนะฮะเป็นสายวิ่งสีเขียวนะผม peak จัดๆเลยนะผมก็คือไม่มีใครคาดคิดว่าจะมาเป็นสีเขียวอีกรอบหนึ่งนะผมส่วนตัวผมเนี่ยดีใจมากๆเลยนะผมที่มันเป็นสีเขียวนะฮะเพราะว่าปาร์ตี้หลักของผมเนี่ย main หลักคือสีเขียวอยู่แล้วไงยิ่งมาเป็นสีเขียวเยอะโอ้โหยิ่งชอบใจเลยนะผมก็ถือว่าถูกใจมากๆเลยนะฮะก็บอกได้เลยว่าตัวละครตัวนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างจะโอเคมากๆผมเหมาะกับ meta ปัจจุบันมากๆเลยที่ต้องการตัวละครสายวิ่งนะฮะเนื่องจากว่าตอนนี้ตัวละครคุซันเนี่ยมันค่อนข้างระบาดมากๆเลยนะผมแล้วก็กันธงได้น่ารำคาญจัดๆเลยนะฮะก็คือต้องการตัวละครอะไรที่มันไม่สามารถที่จะติดสถานะได้นั่นเองนะผมซึ่งซาโบเนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากๆนะผมเป็นตัวละครที่สามารถที่จะรับมือคุซันได้หรือว่าดึงธงจากคุซันได้อย่างไม่ยากเย็นเท่าไหร่นักนะฮะก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันแล้วกันนะผมว่าตัวละครซาโบเนี่ยมีความสามารถอะไรบ้างแล้วผมแล้วก็มีลูกเล่นอะไรมาใหม่บ้างนะฮะโอเคผมถ้าพร้อมแล้วเข้าไปดูกันในคลิปเลยครับมาเริ่มจาก skill ก่อนเลยนะผมโดย skill ที่1นะผม Fire Fist Look Check นะผม cooldown อยู่ที่ประมาณ 28 วินาทีนะผมที่เลเวล5นะผมทำ damage 2 hit นะผมทั้ง2ฮิตนะผมทำ damage ระยะไกลนะผมแล้วก็ทำให้ศัตรูติดสถานะไฟได้นั่นเองนะฮะแต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะผมก็คือฮิตที่2เนี่ยทำให้ศัตรูโดนซัดปลิวด้วยนั่นเองนะผมและทั้ง2ฮิตเนี่ยทำ damage เนี่ยไม่สนใจ def ศัตรูนะผมและนอกจากนั้นยังไม่พอนะผมจะมี damage เพิ่มเติมเข้ามาอีกนะผมถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสถานะจักรพรรดิเพลิงหรือว่า Flame Emperor State นั่นเองนะฮะจะเป็น damage แบบ fix นะผมก็คือจะเป็นเลขบวกขึ้นมานะผมก็คือจะทำ damage เพิ่มเติมจากเดิมนะผมแล้วก็ fix damage เนี่ยไม่สามารถติดคีได้นะผมเป็นอมตะระหว่างใช้งานนะผมมี debuff attack นะผมที่เลเวล5นะฮะส่วนทางด้านของ skill ที่2นะผม skill ที่2เนี่ยมี2 stage นั่นเองนะผมจังหวะที่มือจับธงนะครับผมก็ skill ที่2เนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็น Flame Emperor Counter Attack นั่นเองนะผมแต่ถ้าเกิดว่าจังหวะที่มือไม่ได้จับธงเนี่ย skill ที่2เนี่ยจะอยู่ในรูปแบบปกติก็คือ Flame Emperor Strike นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของ Flame Emperor Strike ก่อนเลยแล้วกันนะผมหลังกดใช้งานนะผมจะได้รับ buff เสริมแกร่งนะผมจักรพรรดิเพลิงนะผมหรือว่า Flame Emperor State นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสถานะนี้นะผมจะทำให้การโจมตีปกติเนี่ยแรงขึ้นนะผมแล้วก็ไม่ตกเป็นเป้าหมายของ skill นะผมไม่ชะงัก แล้วก็ไม่ติดสถานะจากศัตรูนั่นเองนะผมคล้ายๆกับฮาคิของแชงเลยนะผมแต่ว่าเพิ่มเติมคือการโจมตีปกติเนี่ยแรงขึ้นจากเดิมนั่นเองนะฮะโดย skill นี้นะผมเป็น skill รูปแบบแบบกดค้างนะผมแล้วก็จะทำ damage ระยะใกล้พร้อมซัดปลิวนะผมแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะไฟหรือ aflame นั่นเองนะฮะระหว่างที่กดค้างนะผมจะลด damage ที่ได้รับจากศัตรูลดลงนะผมพร้อมกับลดโอกาสในการถูกศัตรูผลักหรือดันออกไปนั่นเองนะผมซึ่งไม่ใช่ knockback นะผมถ้าคิดง่ายๆนะผมก็คือลมใต้เท้าจาก skill 1ไคโดนั่นเองนะฮะเราอาจจะสามารถใช้ skill เนี่ยบินผ่าลมตรงนั้นออกไปได้นั่นเองนะฮะโดยที่ไม่โดนดันออกไปจนน่ารำคาญนั่นเองนะฮะและจังหวะปล่อย skill นะผมก็จะทำ damage ระยะกลางพร้อมกับซัดปลิวศัตรูออกไปนะผมแล้วก็ทำให้ศัตรูติดสถานะไฟได้ด้วยนะผมแล้วก็กันชะงักระหว่างใช้งานนั่นเองนะฮะส่วนทางด้าน skill ที่ 2 อันที่ 2 นั่นเองนะผม Flame Emperor Counter Attack นะผมเป็น skill counter ที่จะใช้ได้ระหว่างที่เรากำลังดึงธงเท่านั้นนะผม skill นี้จะมีให้กดใช้งานตอนที่เรากำลังจับธงอยู่นั่นเองนะฮะแล้วก็ไม่มี cooldown ด้วยนะผมถ้ามือเราจับธงเมื่อไหร่นะผม skill นี้ก็สามารถใช้ได้เมื่อนั้นเลยนะฮะแต่ว่าระหว่างที่เรากด skill นี้นะผมเราจะปล่อยมือจากธงนะผมเราจะไปตั้งค่าเคาน์เตอร์แทนนะฮะแต่หลังจากที่ใช้ skill แล้วนะผมเราจะได้ buff เสริมแกร่งทันทีเลยนะผมต่อให้จะเคาน์เตอร์ติดหรือไม่ติดก็ตามนะผมเราจะได้สถานะหรือ buff เสริมแกร่ง Flame Emperor State ทันทีนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราทำเคาน์เตอร์สำเร็จนะผมจะทำ damage ระยะกลางนะผมแล้วก็ทำให้ศัตรูติดสถานะไฟหรือ aflame ด้วยนะฮะสร้างสิ่งกีดขวางกำแพงไฟขึ้นมาบล็อกศัตรูจากการโจมตีระยะใกล้และการเคลื่อนไหวของศัตรูได้ด้วยนะผมสิ่งกีดขวางหรือกำแพงไฟของเราเนี่ยสามารถทำ damage ต่อเนื่องใส่ศัตรูได้ในระยะประชิดนะผมตราบใดที่มันยังทำงานอยู่นะฮะแล้วมันก็จะหายไปตามเวลาที่กำหนดนะผมแล้วก็เป็นอมตะระหว่างใช้งานนะผมเนื่องจากว่าเป็น skill counter นั่นเองนะฮะต่อมานะผมมาดูในส่วนสุดท้ายนะผมส่วนของทางด้านของ trait ของตัวละครตัวนี้นะผมมาดูที่ character trait ก่อนเลยนะผมถ้าเกิดว่าตัวละครตัวนี้อยู่ใน buff เสริมแกร่งจักรพรรดิเพลิงนะผมหรือว่า Flame Emperor State นะฮะจะดึงธงไวขึ้น 50%นะผมแล้วก็สามารถดึงธงโดยไม่สนใจศัตรูได้นั่นเองนะครับผมและนอกจากนั้นนะผมจะลด damage ที่ได้รับลดลงเนี่ย 30%เลยนะผมแล้วก็โจมตีปกติธรรมดาเนี่ยแรงขึ้นถึง 50% นะฮะแล้วเมื่อเราโจมตีศัตรูด้วย skill ที่1นะผมจะเพิ่ม cooldown skill dodge ศัตรูเนี่ย 50%เลยนะผมแล้วก็ฟื้นฟูเลือดจาก damage ที่เราทำใส่ศัตรูเนี่ย 100%นะผมแต่ต้องไม่เกิน 10,000 หน่วยนะฮะป้องกันสถานะไฟนะผมแล้วก็ฟื้นฟูเลือด 50%เมื่อโดน damage ที่เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนั่นเองนะฮะส่วน trait ที่1นะผมเมื่อเราอยู่ในธงสมบัติศัตรูนะผมจะลด damage ที่ได้รับลดลงเนี่ยอีก 30% นะผมกันชะงักแล้วก็กันลมด้วยนะฮะแปลว่านะผมระหว่างที่เรากำลังดึงธงอยู่เนี่ยสิ่งที่จะสามารถขัดเราจากศัตรูได้นะผมก็คือการ knockback เท่านั้นเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่อยู่ในสถานะจักรพรรดิเพลิงเนี่ยอาจจะเป็นสถานะด้วยเหมือนกันนะผมที่จะหยุดเราจากการดึงธงได้นั่นเองนะฮะส่วนต่อมานะผมเพิ่ม damage ที่ทำใส่ศัตรูธาตุที่เราชนะทางนะผม 30% นะผมแล้วก็ลด damage ที่ได้รับลดลงเนี่ยจากศัตรูธาตุที่เราชนะทางเช่นกันนะผมอีก 20% นะผมก็คือสีดำและสีน้ำเงินนั่นเองนะฮะ แล้วก็กันชะงักกันล้มกันซัดปิวนะผมระหว่างที่เรากำลังใช้ skill 2อยู่หรือว่ากด skill 2ค้างไว้อยู่นั่นเองนะผมส่วนทางด้านของ trait ที่2นะผมเมื่อเราชิงสมบัติสำเร็จนะผมฟื้นฟูเลือดกลับคืนมา 30% นะผมแล้วก็ย่น cooldown skill 2เนี่ย 20%นะผมเมื่อเราใช้ skill 2โจมตีใส่สิ่งกีดขวางที่ศัตรูสร้างขึ้นนะผมจะทำ damage แรงขึ้น 500%นะผมแล้วก็ลด cooldown skill 1ลงเนี่ย 5%ด้วยนะฮะเมื่อสิ่งกีดขวางที่เราสร้างขึ้นนะผมถูกศัตรูโจมตีใส่นะผมจะฟื้นฟูเลือดกลับคืนมา 5%นะผมแล้วก็ลด cooldown skill 2ลงอีก 5%ด้วยนะฮะสุดท้ายนะผม boost trait นั่นเองนะฮะเมื่อเราถูกโจมตีโดยศัตรูที่มีเกราะนะผมหรือ shield นะผมเช่นตัวละครอย่างกราฟนะผมอุตะนะผมหรือว่าจาบ้านั่นเองนะผมเราจะได้ buff defense เพิ่มขึ้น 50% นะผมเป็นเวลา 3 วินาทีนะผมไม่สามารถเก็บ stack ได้หรือสะสมได้นั่นเองนะฮะอันนี้รวมไปถึงตอนที่ตัวละครนั้นเกราะแตกด้วยนะผมอย่างเช่นตัวละครกราฟเนี่ยอาจจะเกราะไม่มีแล้วนะผมต่อให้ตีเราตอนนั้นเนี่ยเราก็ได้ buff defense อยู่ดีนะฮะไม่ได้นับตอนเฉพาะมีเกราะอย่างเดียวนะผมถ้าเกิดตัวละครนั้นมี trait ที่ทำให้สามารถเติมเกราะได้เนี่ยมันก็ถือว่าเข้าเงื่อนไขอยู่ดีนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยผมสำหรับความสามารถของตัวละครจักรพรรดิเพลิงซาโบนั่นเองผมตัวละคร EX ตัวล่าสุดสายวิ่งสีเขียวนะฮะเป็นยังไงบ้างครับผมน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะผมแต่ผมต้องบอกแล้วก็ออกตัวก่อนเลยนะผมสำหรับผมเองเนี่ยแค่เป็นสีเขียวสายวิ่งเนี่ยผมก็สนใจมากอยู่แล้วนะผมแต่ว่าถ้าใช้มองแบบเป็นกลางเลยผมดูแค่ trait ของตัวละครตัวนี้นะผมบอกเลยว่า trait ของตัวละครตัวนี้ไม่ได้ว้าวเลยนะผมไม่มีความว้าวแต่อย่างใดเลยนะ trait มันค่อนข้างที่จะธรรมดามากๆเลยนะผมแต่สิ่งที่ทำให้ตัวละครตัวนี้ดูน่าสนใจมากกว่าเดิมนะผมก็คือ skill ที่2แต่ว่าเวอร์ชันแบบเคาน์เตอร์ตอนจับธงนั่นเองนะฮะสิ่งตรงนี้นะผมเป็นสิ่งที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะผมมันไม่เคยมีในเกมมาก่อนนั่นเองนะผมเป็น skill เคาน์เตอร์ที่สามารถใช้ได้ไม่อั้นนะฮะเมื่อเราจับธงคือสามารถใช้ได้เรื่อยๆเลยนะผมต่อให้เราจะเคาน์เตอร์ไม่ติดนะผมแต่มันได้สถานะจักรพรรดิเพลิงไปแล้วนะผมแปลว่ามันสามารถที่จะดึงธงโดยไม่สนคนยืนได้นะผมก็สามารถที่จะจับธงต่อแล้วใช้เคาน์เตอร์ต่อได้นั่นเองนะผมอันนี้คือความเกรียนเลยนะผมลองจินตนาการเล่นๆดูก็ได้นะผมว่าถ้าเกิดว่าเราเจอตัวละครซาโบจับธงหรือดึงธงอยู่นะผมเราเป็นฝั่งตรงข้ามที่จะต้องไปกันธงนะฮะเราจะสาด skill มั่วๆไปใส่เขาไม่ได้แล้วนะผมเพราะว่าเขาอาจจะกดเคาน์เตอร์สวนมาได้นะผมถ้าเคาน์เตอร์ติดขึ้นมาเราก็เป็นเรื่องอีกนะผมแปลว่าเขาการันตีได้ธงนั้นเลยนะฮะผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นตัวละครที่น่ารำคาญมากๆตัวหนึ่งนะผมถ้ามันเข้ามาในเกมนะผมสำหรับสายโล่ที่เราจะต้องมากันธงจากมันนั่นเองนะฮะเป็นไปได้อาจจะต้องดักฆ่าระหว่างทางเท่านั้นเลยนะผมถึงจะหยุดเขาอยู่นะผมแต่ระหว่างที่เขาบินเป็นร่างไฟเนี่ยก็มีลด damage อีกนะครับผมอาจจะต้องใช้กราฟแต่สอยลงมาตอนระหว่างบินอยู่ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะฮะเอาเป็นว่าลองถามทุกๆคนดูแล้วกันนะผมว่าน่าสุ่มมากน้อยแค่ไหนสำหรับตัวละครตัวนี้นะผมเอาสำหรับคนที่ไม่ได้อวยก็ได้ผมเพราะว่าคนที่อวยเนี่ยยังไงก็สุ่มอยู่แล้วถูกไหมฮะแต่คนที่ไม่อวยเนี่ยผมก็อยากจะรู้ว่าเขาจะสุ่มกันหรือเปล่านะผมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้เลยนะผมแต่ถ้าต้องเลือกระหว่าง2ตัวนะผมระหว่างซาโบกับคุซันนะผมบอกเลยนะผมว่าซาโบเนี่ยเอามาเพื่อแก้ทางคุซันอีกทีหนึ่งนะผมถ้าเป็นไปได้นะฮะแนะนำว่าไปทางซาโบน่าจะดีกว่านะผมณข้อมูลที่มีตอนนี้นะผมแต่ยังไงก็ตามนะผมก็ต้องรอให้ตัวละครตัวนี้เข้ามาในเกมก่อนนะผมแล้วก็ดู Impact ของเกมอีกทีนึงนะผมว่าตัวละครซาโบเนี่ยสามารถจัดการกับตัวละครสายโล่ต่างๆใน meta ปัจจุบันนะได้อยู่หมัดหรือเปล่าแล้วก็ต้องมาดูว่าตัวละครซาโบเนี่ยโดนสายหมัดตัวอื่นดักตบหรือเปล่าด้วยเช่นกันนะฮะ ว่ามันจะสามารถอยู่รอดใน meta ได้มากน้อยขนาดไหนผมอันนี้ต้องดูปัจจัยหลายๆอย่างอีกทีนึงนะผมหลังจากที่ตัวละครตัวนี้เข้ามาในเกมแล้วนะผมแต่ณตอนนี้ที่มีข้อมูลอยู่นะผมก็ยังเอียงไปทางซาโบน่าจะเป็นตัวละครตัวสุดท้ายที่น่าจะโอเคที่สุดนะผมถ้าเกิดว่าจะต้องเทียบระหว่าง2ตัวระหว่างคุซันแล้วก็ซาโบนะฮะอ๋อแล้วตัวละครซาโบนะผมจะเข้ามาในเกมในวันที่ 11 นี้นะผมหรือว่าวันอังคารนี้นั่นเองนะผมตอนเที่ยงตรงนะครับผมก่อนจากกันไปนะผมรบกวนฝากกดไลค์กันนิดนึงนะผมถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่อๆไปก็สามารถกด subscribe ไว้ได้เลยนะผมส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับเจอกัน
จง subscribe